กราบสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ที่เกมตำนานแห่งเพอร์ซีอูดกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะวันนี้ bet 500 บาทขอเริ่ม bet 30ไปกันเลย มาดอกนี้โอ้โหจัดไปดาบมา โหลมาจัดไปคูณ3ขึ้นไปอีก Q มาคูณเข้าไปนั่นแหละ27 บาท A มาจัดไป12 บาทก็ยังดี โอ้โห300นอนเนาะ โหลมาจัดไป มา A มาต่อเลย81 บาทจัดไปเด้ คลิปนี้นะสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามแต่อย่างใดนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีรบกวนให้ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ช่วยแนะนำด้วยนะ อย่าไปปาเบตไปต่อทุกคนลุยไม่มาวะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย อย่าไปอย่าไป A มาจัดไปคูณ5ขึ้นไปดิ นั่นแหละ10 บาทเนาะเนาะโอ้โห อ่ะมา Q มาคูณ5ขึ้นไป7 บาทเนาะเนาะ A มาสวย J มานั่นแหละเอา120ไปเลยจ้ะ มาโหลมา A มาสวยงาม Q มา มา Q มาคูณ4ขึ้นไปเลย โอ้ย J มาจัดไป มา Q มา A มาสวยงาม โดมาดิ นั่นแหละคูณ9ขึ้นไปต่อไหมต่อมาเจจัดไป110มาอีกคูณ12 90 บาทสวยโอ้โหดาบมาจัดไป 1,400 Q มาต่อ700โอ้โหแจ๋วมาอีกนั่นแหละ300เนาะ เก็บก้อนโตไปก่อนเลยนะจ๊ะ ซุปเข้าไหม มา 2,700 สวยๆ อ่ะ ยาวไป หน้ากากมา ไม่เข้าทุกคน อ่ะยาวไปนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆจ้ะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆที่เราลงเล่นเนาะ ใครมีเทคนิคดีๆมีเคล็ดลับดีๆก็คอมเมนต์แนะนำเราบ้างนะจ๊ะ มาเคมาจัดไป900แล้วโอ้โหแตก 8,000 ทุกคน เย็ดเคโอเค เดี๋ยวเก็บก้อนโตตรงนี้แล้วก็ขอจบเกมเลยแล้วกันนะจ๊ะ ยังไงเจอกันเกมใหม่นะทุกคนนะวันนี้แตกหน่อๆไปหมื่นเนาะ โอเคเจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย